อัปเดตล่าสุด OpenAI มีการเปิดตัว 4o Image Generation เป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับโมเดล 4o ให้มีความสามารถในการสร้างรูปภาพที่มีความแม่นยำมีความสมจริงมากขึ้น รวมถึงหลายๆ คนอาจจะเห็นตามฟีดโซเชียลมีเดียที่มีคนเอารูปตัวเองไปเปลี่ยนเป็นภาพการ์ตูนในสไตล์ของ Studio Ghibli ซึ่งก็เริ่มมาจากภาพโปรไฟล์ของแซม อัลแมนบน X หรือว่า Twitter นั่นเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันคร่าวๆว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมีอะไรน่าเล่นบ้าง และถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนรูปให้กลายเป็นภาพการ์ตูนในสไตล์ Ghibli เนี่ยจะต้องทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ เรามาเริ่มดูจากรายละเอียดที่ OpenAI ปล่อยออกมากันดีกว่าครับ ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใน description ลองกดไปดูกันได้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ prompt เพื่อ generate ภาพที่มีความสมจริง ซึ่งถ้าใครสนใจรูปแบบหรือสไตล์ไหนเป็นพิเศษเนี่ย ผมแนะนำให้ลอง copy prompt เนี่ยแล้วไปปรับเล่นกันดูนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ได้นะว่ามีตัวอย่างแบบไหนยังไงบ้าง อันนี้เป็นภาพแบบสไตล์ comic การ์ตูนนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบว่าอินโฟกราฟิก ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีการปรับการสร้างคำในรูปภาพเนี่ยแบบดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย อันนี้ก็เป็นการสร้างภาพที่เป็น object หลายๆ object ในหนึ่งภาพนะครับ ลองกดดู prompt ได้เนาะ รวมถึงการให้draft design ออกมาก่อน แล้วใช้ดีไซน์นั้นเนี่ยเปลี่ยนให้กลายเป็นภาพขึ้นมาอีกทีหนึ่ง และนี่คือส่วนที่เป็นภาพที่มีความเสมือนจริงมากยิ่งขึ้น เอาจริงนะ ส่วนตัวผมว่ามันอาจจะแยกยากหน่อยว่าเป็นของจริงหรือว่าเป็น AI กันแน่ อันนี้เป็น prompt ตัวอย่าง ซึ่งผมทดลองเอาไปปรับเปลี่ยนดู จากคาร์ล มาร์กซ์เนี่ยผมลองเปลี่ยนเป็น Leonardo da Vinci ดู ผลออกมาประมาณนี้ ทีนี้มาดูการใช้งานกันบ้างดีกว่า ซึ่งจริงๆแล้วง่ายมากๆเลย นั่นก็คือการเข้าไปที่ ChatGPT ซึ่งโดย default ตอนนี้มันก็จะเป็นโมเดล 4o อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันขึ้นเป็นโมเดลอื่นก็เราก็เปลี่ยนเป็นโมเดล 4o นะครับ แล้วก็พิมพ์ prompt เข้าไปได้เลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง prompt กับผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับ ทีนี้มาดูpart ที่ทุกคนรอคอย การทำรูปให้กลายเป็นภาพการ์ตูนสไตล์จิบลิง่ายมากครับ step แรกคือการอัปโหลดภาพเข้าไปก่อน จากนั้นก็พิมพ์ prompt ว่า create Ghibli art แค่นั้นเลยครับ ผลที่ได้ออกมาประมาณนี้ จากที่ทดลองเล่นมาคร่าวๆเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเป็นภาพที่มีองค์ประกอบหลายอย่างมีจำนวนคนเยอะเนี่ยมันอาจจะยังทำออกมาได้ไม่ดีมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นภาพที่มีการโฟกัสไม่กี่จุด อย่างเช่นเป็นภาพเดี่ยวภาพคนหรือภาพสถานที่เดี่ยวๆเนี่ยทำออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็โน้ตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในการ generate ภาพแบบนี้ทั้งภาพที่เป็น prompt ยาวๆมีความ realistic หรือว่าการอัปโหลดภาพแล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นภาพสไตล์อื่นเนี่ย ผมว่าใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียว มันจะไม่ได้เร็วเหมือนกับการ generate รูปก่อนอัปเดตครั้งนี้นะครับ รวมถึงว่าถ้าเราเล่นถี่ๆเนี่ย มันอาจจะมี limit ขึ้นมาได้นะครับ ว่าโอเค เราชน limit แล้ว เราต้องเว้นระยะก่อนแล้วค่อยกลับมา generate ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ใครลองเล่นแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Everyday with Captain ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ